เอ่อ ที่ผมหายไปนานคือผมติดโควิดนะครับ เสียงผมก็อาจจะแปลกๆนิดหน่อย เอ่อ ผมมาพูดแค่นี้แหละ ตอนนี้มีแต่ต้องใช้พลังภายในช่วยไปก่อน ถ้าหากเราสำเร็จเป็นเทพสวรรค์ได้เมื่อไหร่ เราก็จะสามารถยืมพลังฟ้าดินได้ และไม่ต้องใช้ปานตัวจับอีกต่อไป ต้นไม้พันปี ขนาดอยู่มาแค่หนึ่งพันปี ยังมีพลังชีวิตไม่เลวขนาดนี้ แถมยังดูดพลังงานเวทโดยรอบจนหมด ถ้าหากว่าอายุอีกพันปีก็คงจะได้กลายเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แน่ ถ้างั้นเริ่มฝึกเลยละกัน ในชีวิตที่แล้วนั้นเราได้ร่วมฝึกวิชาไทเก๊ก ในบรรดาวิชาไทเก๊กที่มีชื่อเสียงก็คือมวยไทเก๊ก แต่วิชาจิตไทเก๊กนั้นล้ำลึกที่สุด สรรพสิ่งล้วนเคลื่อนไหวไปตามพลัง นี่มันผู้สูงส่ง สิ่งนี้แหละคือไทเก๊กที่แท้จริง สำเร็จจนได้ในที่สุดก็เข้าสู่ขั้นผู้เชี่ยวชาญ ขั้นต่อไปก็จะเป็นปรมาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญมันเริ่มคล้ายกับยอดฝีมือในนิยายเข้าไปทุกที มีพลังมหาศาล แต่บนโลกนี้มีปานเวทน้อยเกินไป ต่อให้มีพรสวรรค์สักแค่ไหน ก็คงจะไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ สงสัยเราคงต้องหาเครื่องมือช่วยสักหน่อยแล้ว วันนี้ข้าได้ยืมพลังปานของเจ้าเพื่อฝึกฝน วันหน้าข้าจะต้องตอบแทนเจ้าอย่างแน่นอน เออ คุณลุงครับ คุณไหว้ผมทำไม คุณชายได้โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วย เออ คุณคือครูใหญ่กัวใช่ไหม คุณกำลังทำให้ผมลำบากใจอยู่นะครับ ถ้าหากว่าครูท่านอื่นรู้เข้าผมคงแย่แน่ๆ ใครมันจะกล้าล่ะฮะ คุณชายตัวผมนั้นหลงไหลในไทเก๊กมานาน แต่ว่าความก้าวหน้าไปไม่ถึงไหน คุณชายได้โปรดชี้แนะด้วย ครูใหญ่กลัวอยากให้เราเป็นอาจารย์แบบสุดๆ แต่ว่าวิชาฝึกจิตนั้นเป็นสมบัติของสำนัก ไม่สามารถส่งต่อให้ผู้อื่นได้ ยิ่งไปกว่านั้น วิชาจิตไทเก๊ก ศิษย์ธรรมดาทั่วไปไม่ควรจะฝึกฝนมัน พวกเขาจำเป็นจะต้องได้รับการทดสอบ ว่ามีจิตใจที่แน่วแน่และผ่านการปฏิญาณตนถึงจะได้ฝึกได้ คุณชายท่านนี้คงไม่ยอมง่ายๆแน่ ครูใหญ่กัวเองก็มีสภาพที่ไม่พร้อม ไม่สามารถฝึกฝนได้แน่ บนโลกนี้เองก็ยังมีกลุ่มใต้ดินอยู่ คนพวกนั้นต่างก็ล้วนแต่มีฝีมือ เพราะเราได้เห็นมันมากับตา แต่ไม่ว่ายังไง คนพวกนั้นต่างก็ล้วนแล้วสู้เด็กนี่ไม่ได้เลย ถ้าหากเราพลาดโอกาสนี้ไปแล้วก็ เราคงต้องเสียใจไปทั้งชีวิตแน่ๆ คุณชายได้โปรดรับความตั้งใจของผมด้วยเถอะครับ เอ่อ ครูใหญ่กลัว คุณทำให้ผมลำบากใจอยู่นะครับ ก็ได้ ผมจะรับไว้พิจารณาก่อนละกัน ถ้าหากวันไหนคุณสามารถเข้าถึงสัจธรรมแห่งชีวิตได้ เอาไว้วันนั้นผมจะรับคุณเป็นศิษย์ น้อมรับคำสั่งอาจารย์ ศิษย์ขอคารวะครับ ศีลธรรมก็คือธรรมชาติ ครูใหญ่กลัวเอง ก็อายุมากแล้ว คงไม่มีทางไปถึงขั้นนั้นได้ ในทางโลกนั้นได้แปลงระดับเซียนออกมาเป็นห้าขั้น สาวกผู้เชี่ยวชาญ ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ในตำนาน และขั้นเทวะ อาจารย์ของเราจะต้องอยู่ในขั้นเทวะอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์ ผมยังไม่รู้ชื่อของท่านเลย ผมชื่อซูหยุน คุณอย่าเรียกผมว่าอาจารย์เลยนะครับ เพราะมันจะทำให้ผมลำบาก เรียกผมว่าครูซูก็พอ ส่วนผมก็จะเรียกคุณว่าครูใหญ่กัว ไม่ได้นะครับ บรรพบุรุษได้สอนผมเอาไว้ว่าต้องเคารพครูบาอาจารย์ เอ่อ เอางี้ละกัน ถ้าหากว่าไม่มีคนอื่นก็เรียกได้ แต่ถ้าต่อหน้าคนอื่นห้ามเรียก ได้ครับอาจารย์ วิชาที่ผมฝึกนั้นได้มาจากสำนักไทเก๊ก แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าสำนักนั่นอยู่ที่ไหน หากในวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้เข้าสู่โลกเซียน คุณก็จะรู้เอง ผมเห็นว่าคุณอายุมากแล้ว เลือดลมก็ไม่ดี สาเหตุนั้นมาจากนิสัยทำตัวจนชิน ทำให้ลมปราณไหลเวียนไม่สะดวก ผมมีเคล็ดวิชาอยู่หนึ่งบท ซึ่งมันเหมาะสำหรับคุณมาก เยี่ยมเลย แล้วเคล็ดวิชานั้นอยู่ที่ไหนล่ะครับอาจารย์ อยู่ตรงนี้ไง นี่มันการส่งความรู้ทางจิตวิญญาณ เอาล่ะ ในเมื่อการสอนเสร็จสิ้นลงแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ ท่านอาจารย์ของเรานั้นเกินกว่ามนุษย์ไปแล้ว การที่แกล้งมาเป็นครูแบบนี้คงจะเป็นการฝึกฝนอย่างหนึ่งเท่านั้น รอก่อนท่านอาจารย์ บ้านของผมอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ได้โปรดไปทานข้าวที่บ้านผมเพื่อเป็นการตอบแทนด้วย ก็ได้ครับ ไปก็ไป ปกติที่นี่จะมีผมกับภรรยาอยู่เท่านั้น ลูกทั้งสองคนของผมนั้น งานยุ่งมากๆ นานๆทีจะกลับบ้านสักครั้ง ในเมืองจิ๋วหงแห่งนี้ ฐานะของครูใหญ่นั้นไม่ธรรมดาเลย ลูกสาวคนโตกัวสีสี ก็เป็นถึงกรรมการบริหารเพียงคนเดียวของโรงแรมระดับห้าดาว กัวพาเล่ยลูกชายของเขาเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รักษากฎหมายของบ้านเมือง ยิ่งถ้าเหล่าลูกศิษย์ด้วยล่ะก็ไม่ต้องพูดถึงเลย ที่รักผมกลับมาแล้ว ตาแก่มีลูกศิษย์มาเยี่ยมบ้านงั้นเหรอ หยางจวนภรรยาครูใหญ่ ไม่ใช่ลูกศิษย์แต่เขาเป็นอาจารย์ อย่าพูดอะไรที่ไม่เข้าท่าล่ะ อาจารย์งั้นเหรอ ยืนบื้ออะไรอยู่ล่ะ รีบทักทายท่านสิ คุณคือหมอหยางสินะครับ พอดีว่าครูใหญ่กัวนับถือวิชาไทเก๊กของผมนิดหน่อย ได้โปรดอย่าใส่ใจเลยครับ เรียกผมว่าซูหยุนก็พอ ภรรยาของครูใหญ่กัวนั้นเป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียง เราเองก็เคยได้ยินชื่อมาก่อน ซูหยุน เธอคงลำบากใจแย่เลยสินะ ฉันต้องขอโทษแทนสามีด้วย หนอย ก็รู้อยู่หรอกว่าตาแก่นี่บ้าไทเก๊ก แต่ไม่คิดว่าจะบ้าจนเพี้ยนไปขนาดนี้ ซูหยุนจ๊ะ ไหนๆก็มาที่นี่แล้ว อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนสิ ฉันกำลังจะไปทำพอดี หืม หมอหยางครับ ข้อเท้าของคุณเคยได้รับบาดเจ็บมาเหรอครับ นี่เธอรู้ได้ยังไงกัน ไหนเธอบอกว่าหายดีแล้วไง แล้วนี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันเป็นหมอนะ ทำไมฉันจะไม่รู้สุขภาพของตัวเองล่ะ อายุของฉันก็ขนาดนี้แล้ว ยังไงก็รักษาไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ช่างมันเถอะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ จะหากว่าไม่รักษาให้หาย เกรงว่าอีกสองปีคุณก็อาจจะเดินไม่ได้แล้วนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้แค่มองทีเดียวก็ดูออกหมดเลยงั้นเหรอ เรื่องนี้เราไม่เคยบอกใครมาก่อน แล้วเขารู้ได้ยังไงกัน อาการหนักขนาดนี้ทำไมเธอถึงไม่รีบบอกฉันล่ะฮะ ถ้าฉันบอกคุณไป คุณจะช่วยอะไรฉันได้ล่ะฮะ นอกจากจะไม่สบายใจไปซะเปล่าๆ เอาล่ะ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้กันแล้ว พูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ถ้างั้นฉันขอตัวไปทำอาหารก่อน ท่านอาจารย์ ท่านสามารถวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำ แล้วท่านพอจะมีวิธีรักษาไหมครับ ซูหยุน เธอไม่ต้องไปสนใจที่ตาแก่พูดหรอกนะ เรานั้นได้ตระเวนไปหาหมอมาทุกรูปแบบแล้ว แต่ว่าอาการของเรานั้นเป็นมานานเกินไป จึงไม่สามารถรักษาได้ทันแล้ว หมอหยางสมัยสาวๆนั้นเป็นแพทย์ภาคสนาม เธอนั้นมีความกล้าหาญเป็นอย่างมาก แค่นี้ก็มีค่าพอให้เราต้องลงมือช่วยแล้ว หมอหยางครับ ที่จริงแล้วการรักษานั้นไม่ยากเลยครับ ไม่เป็นไรหรอก นี่เธอไม่เชื่อใจฉันแล้ว ยังไม่เชื่อใจอาจารย์อีกงั้นเหรอ ก็ได้ก็ได้ ถ้างั้นเธอช่วยดูให้ฉันหน่อยละกัน ฉันขี้เกียจฟังตาแก่นี่บ่น เรื่องเล็กน้อยครับ มะ มันเป็นไปได้ยังไง แค่กดมือลงไปนิดเดียว ก็เห็นผลได้ถึงขนาดนี้เลย ซูหยุน เธอใช้วิธีการรักษาแบบไหนงั้นเหรอ ยังหนุ่มยังแน่น แถมยังใช้เพียงมือเดียว เขานั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญชัดๆ เป็นหนึ่งในแค่เคล็ดวิชาของไทเก๊กนะครับ แค่เอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว ครูใหญ่กลัว คุณคงเห็นวิชาเมื่อสักครู่ของผมแล้วนะครับ มันคือวิชาแปดเคล็ด ตอนนี้เลือดที่ข้างข้างในได้หายไปหมดแล้ว ต่อไปคุณก็นวดให้กับภรรยาทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน อาการก็จะหายดีแล้วครับ ได้ครับท่านอาจารย์ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดา เธอก็ไม่เชื่อฉัน ครูซู ฉันว่าความสามารถของเธอ โรงเรียนชานจงนั้นไม่คู่ควรหรอก มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยของฉันดีกว่า อยู่ที่ชานจงแล้วมันทำไมฮะ เธออย่ามาหักหน้าฉันแบบนี้หน่อยเลย คารวะท่านอาจารย์ ได้โปรดอนุญาตให้ศิษย์ได้ถวายน้ำชาด้วยเถิด ถวายน้ำชา ทำไมต้องถวายน้ำชาล่ะคะ คุณปู่จะรับลูกศิษย์เหรอ อาจารย์ซุย อาจารย์ซุยงั้นเหรอ ปู่เองก็ได้ยินมาว่าครูประจำชั้นของหลานเป็นครูฝึกสอน ปู่ไม่คิดเลยว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ กัวเฟยเฟยเรียกเราว่าอาจารย์ซุย ไม่ใช่ซู ก็เพราะว่าเรานั้นมักจะโดนพวกนักเรียนแกล้งแต่ไม่โกรธ คุณปู่อย่าไปโดนหลอกนะคะ เขาคนนี้ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ไม่คู่ควรเป็นอาจารย์ของคุณปู่สักนิด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หลานอย่าพูดจาเหลวไหลแบบนี้เด็ดขาด รีบขอโทษอาจารย์ซูซะ เจ้านักต้มตุ๋น แกใช้วิธีอะไรหลอกคุณปู่ไปฮะ นักเรียนกัวเฟยเฟย รู้สึกว่าฉันสั่งการบ้านหน้าร้อนไว้นะ เธอทำเสร็จหรือยังล่ะ ใครจะไปทำกันเล่า ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณปู่อยู่ล่ะก็ คุณปู่คะ หนูนึกขึ้นได้พอดีว่าคุณพ่อมีเรื่องจะคุยกับหนู หนูขอตัวก่อนนะคะ นักเรียนกัวเฟยเฟย ครูรู้สึกได้ว่าช่วงนี้ดวงของเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ครูขอแนะนำให้เธออย่าออกจากบ้านจะดีกว่า ใครเชื่อก็โง่แล้ว เห็นไหม ครูยังพูดไม่ทันขาดคำเลย นี่ท่านอาจารย์ตรวจสอบชะตาชีวิตได้ด้วยงั้นเหรอ โรงเรียนมัธยมซานจง เราไม่ได้มาที่นี่นานแค่ไหนแล้วนะ สามร้อยปีได้ละมั้ง ถ้าเหมือนกับเมื่อก่อน เปิดประตูไปแล้วก็ต้องโดนกับดัก แหมแหม ครูไม่คิดเลยว่าพวกเธอจะคิดถึงครูขนาดนี้ มีการเตรียมน้ำไว้ให้ครูด้วย โหอาจารย์ยังไม่โดนไล่ออกอีกแล้วเนี่ย พวกผมนึกว่าจะทนกับพวกผมไม่ไหวซะแล้ว แต่ว่าอาจารย์ซุยก็ยังเป็นครูฝึกสอนอยู่ ไม่แน่บางทีก็อาจจะสอบไม่ได้ก็ได้นะ นี่อาจารย์ซุย ให้พ่อกับแม่ของผมแนะนำงานให้ใหม่เอาไหม ทาสบู่ไว้อย่างนั้นเหรอ ฮะ มุกเก่าไปหน่อยมั้ง โอ้โห พื้นห้องสะอาดจังเลยนะ ครูขอขอบคุณพวกเธอทุกคนมาก วันนี้แกโชคดีไปนะ อาจารย์ซุย ผมว่าจากประสบการณ์การสอนของอาจารย์ ผมว่าอาจารย์นั้นยังไม่คู่ควรจะสอนพวกเรา เพราะงั้นผมขอแนะนำให้อาจารย์ลาออกไปจะดีกว่านะครับ หูหลาย หัวหน้าห้อง พ่อเป็นผู้คุมกฎหมายรักษาความปลอดภัย ไอเด็กเวรพวกนี้ทำเป็นไม่ชอบขี้หน้าฉันไปได้ แต่ชาติที่แล้วตอนที่ฉันมีปัญหา พวกแกก็มาช่วยเหลือฉันไม่ใช่หรือไง อาจารย์ซุย ผมมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย ต่อไปนี้คุณกับอาจารย์เฉินจะแลกห้องกัน ผมไม่เห็นจะรู้เลยว่าจะเปลี่ยนห้องตามใจแบบนี้ได้ ไม่ทราบว่าผู้อำนวยการรู้เรื่องนี้หรือเปล่า อาจารย์ซู คุณเองก็เป็นแค่ครูฝึกสอน อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย อาจารย์ซู ผมว่าคุณทำตามที่บอกเถอะครับ เด็กในห้องนี้มีแต่บ้านที่มีฐานะทั้งนั้น แบบนี้แหละที่จะเป็นโอกาสดีสำหรับเรา อีกอย่างเมื่อกี้ผมก็ได้ยินเหมือนกันว่า พวกนักเรียนไม่ต้องการคุณแล้ว ทำไมฉันรู้สึกว่าอาจารย์ซุยดีกว่า เฉินจินอยู่อะไรนั่น ดูก็รู้ว่าไม่ใช่คนดีอะไรเลย ฉันได้ยินมาว่ากิจการที่บ้านของเขาไม่ค่อยดี ก็เลยต้องมาเป็นครูละ อาจารย์ซุย ผมกำลังคุยกับคุณอยู่นะครับ หรือว่าแค่มารยาทพื้นฐานทางสังคมคุณก็ไม่มีนะขอโทษนะครับ พอดีผมไม่คุยกับก้อนขี้นะ นี่แกหาว่าคำพูดของฉันเหม็นเหมือนขี้กันเหรอ มีมารยาทด้วยครับ อาจารย์แม่งฮาว่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์ซุยเก่าเกมแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน อาจารย์ซูช่วยทำตัวให้มาดีๆด้วยครับ นี่มันคือโรงเรียนนะ อาจารย์ทั้งสองไม่ต้องทะเลาะกันหรอกครับ ถ้าอยากจะเป็นอาจารย์ของห้องเราจริงๆ พวกคุณก็แค่ตอบคำถามของผมให้ได้ก็พอ และแน่นอนว่าถ้าหากไม่มีใครตอบถูก พวกคุณทั้งคู่ก็ไร้คุณสมบัติ อาจารย์ซู สิ่งนี้เป็นข้อเสนอจากนักเรียน ผมคิดว่าคุณคงไม่ปฏิเสธหรอกนะครับ เอางี้ไหม ดูจากประวัติการศึกษาแล้ว ยังไงฉันก็ไม่มีทางแพ้ครูที่จบจากมหาลัยกระจอกกระจอกแน่ ถ้าใครแพ้ต้องดื่มน้ำแก้วนี้ ไม่เอาอ่ะ มันง่ายเกินไป ไม่เห็นจะสนุกเลย จะเล่นทั้งทีก็ต้องให้มันสุดๆไปเลย นี่นี่ไม่ใช่ว่ามันเกินไปหน่อยเหรอ ทำไมตอนนี้เจ้าอ่อนซูไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเลย เรารู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิต อาจารย์ซู ผมรอที่จะดูคุณดื่มน้ำแก้วนั้นไม่ไหวแล้วล่ะครับ เอาล่ะ หูหลาย นายจัดคำถามมาได้เลย ฟังดีๆนะครับ ผมจะให้หัวข้อนะครับ หัวข้อคือ เต๋าเต๋อจิ้ง ให้เขียนมาพันตัวอักษร ในห้องนี้มีกระดานสองตัวพอดี ให้อาจารย์แบ่งกันคนละอัน หูหลายก็โหดเกิน เต๋าเต๋อจริงเนี่ยนะ ใครมันจะไปจำได้ แต่เฉินจุนหยูดูมั่นใจมากเลยนะ สงสัยคราวนี้อาจารย์ซุยจะแพ้แล้วล่ะ เจ้าบ้าเอ้ย ขายหน้าชะมัด เต๋าเต๋อจริง งั้นเหรอ อย่าว่าแต่พันตัวอักษรเลย ให้ท่องทั้งบทฉันก็ทำได้ เต๋าเต๋อจริง นักพจน์จากสำนักไทเก๊กทุกคนนั้น อย่าว่าแต่ท่องเลย ให้ลองพูดมาหนึ่งประโยค แล้วบอกว่าอยู่หน้าไหนยังได้เลย ไอ้โง่ คราวนี้แกแพ้แน่ เจ้าช่วย นายรีบเขียนเร็วเข้าสิ ในเมื่อจะชนะทั้งที ก็ต้องชนะให้มันขาดลอยหน่อย ผิดแล้ว แค่ตัวแรกก็ผิดแล้ว เจ้าช่วยเอ้ย มะ ไม่ได้ผิด แต่อาจารย์เขาเขียนย้อนหลังจากหลังมาหน้า มีคนแบบนี้ในโลกงั้นเหรอ นี่มันยอดมนุษย์แล้ว ใช่เจ้าช่วยที่พวกเรารู้จักแน่เหรอ เขาเก่งแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เต่าเตอร์จริง เดิมนั้นเป็นของเทพไทจี้ที่ส่งต่อมาให้เหล่าเซียน แล้วเหล่าเซียนก็ส่งต่อมาให้ที่โลกมนุษย์ เหล่าศิษย์พี่และศิษย์น้องทั้งหลาย อาจารย์ แล้วก็เจ้า พวกเราจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่กัน เสร็จแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเหมือนกับว่าเจ้าช่วยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ชูหยุน อาจารย์เฉิน คุณแพ้แล้ว แพ้ ผมจะแพ้ได้ยังไงกัน ในเมื่อพวกเราก็เขียนออกมาเหมือนกันทั้งคู่ หรือว่ารอบนี้จะวัดผลที่ใครลายมือสวยกว่ากัน ไม่หรอกครับ ครูเฉินเขียนแบบธรรมดา แต่ว่าครูซูนั้นเขียนย้อนหลัง ถ้าหากว่าครูเฉินสามารถเขียนย้อนหลังในเวลาเท่ากับครูซูได้ ผมจะให้เสมอ เขียนย้อนหลัง พวกเธอพูดเรื่องอะไรกัน บนกระดานนั่นอาจารย์ก็ลองมองดูดีๆสิครับ เป็นไปได้ยังไง ยังไงฉันก็ไม่เชื่อ แน่จริงแกก็เขียนให้ดูอีกรอบสิ สันดานแบบนี้แกยังคิดจะมาเป็นครูประจำชั้นของพวกเราอีกงั้นเหรอ อาจารย์เฉิน ทุกคนในห้องนี้ต่างก็รู้กันหมดว่าอะไรเป็นอะไร ยอมรับความพ่ายแพ้ดีๆเถอะครับ เห็นติ่มๆแบบนี้อาจารย์ซูก็โหดใช่ย่อยเลยนะ ชูหยุน แกจะทำอะไร อาจารย์เฉิน พวกเราเป็นครูนะ จะผิดคำพูดได้ยังไง นี่ครับ น้ำอุ่นๆ อาจารย์ชูจะโหดเกินไปแล้ว นี่เขาให้อาจารย์เฉินดื่มน้ำนั่นจริงๆงั้นเหรอ ขี้โกง พวกแกต้องโกงฉันแน่ๆ เด็กพวกนี้ก็เป็นนักเรียนของแก พวกแกรวมหัวกันโกงฉัน อาจารย์ฟู ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน เล่นกันแค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ อาจารย์ตง คุณอยากดื่มน้ำแก้วนี้แทนเขางั้นเหรอ อาจารย์เฉิน แพ้แล้วก็ต้องยอมรับสิครับ ทำแบบนี้มันเสื่อมเสียเกียรติของครูหมด อาจารย์ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าครับ นั่นสิ คนแบบนี้น่ะเหรอที่จะมาเป็นครูประจำชั้นของพวกเรา ไอสารเลว ฝากไว้ก่อนเถอะ อาจารย์เฉิน ฮ่าฮ่าฮ่า อาจารย์ซุยเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ เธอว่าไหม ฉันไม่ไหวแล้วจะอ้วก หลังเลิกเรียน อาจารย์ซูคะ ผู้อำนวยการอยากพบคุณค่ะ ผู้อำนวยการชินหลานงั้นเหรอ ห้องผู้อำนวยการ คุณรู้ไหมว่าทำอะไรลงไป ความผิดชัดเจนแบบนี้ ฉันจะไล่คุณออกเมื่อไหร่ก็ได้ รู้หรือเปล่า ผมก็แค่บังเอิญไปเห็นคุณทำแบบนั้นก็แค่นั้นเอง คุณอย่าเอาความแค้นส่วนตัวมารวมกับงานสิครับ นาย ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับ เรื่องนั้นของคุณผมก็ยังไม่ได้บอกใครเลย น่าจะยังไม่มีใครรู้นะครับ ฉันหมายถึงเรื่องที่คุณยุยงให้นักเรียนกดดันครูท่านหนึ่ง ดื่มน้ำตั้งหาก เรื่องนี้คุณจะอธิบายยังไง ฮึ เริ่มรู้สึกผิดแล้วสินะ ผอ.ซิน คุณไม่ต้องฝืนอารมณ์ตัวเองหรอกนะครับ ทำแบบนี้บ่อยๆ มันจะไม่ดี คราวที่แล้วผมก็เห็นจ้ำแดงๆที่ก้นของคุณเหมือนกัน คงมีสาเหตุมาจากความเครียดสะสมของคุณ อีตาบ้า ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้นะ